ตรงมาทะลุสนามหลวงนะครับเลี้ยวซ้ายเลียบ สนามหลวงนะครับขวามือของท่านผู้ชมเป็นสนามหลวงนะครับ มองดูรถนะครับฝั่งนี้นะครับรถจะจอดเต็มนะครับถ้ารถจอดเยอะๆแสดงว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยววัดพระแก้วมาเที่ยวแถวนี้เยอะๆนะครับเขาจะเหมารถตู้รถเป็นรถบัสคันใหญ่ๆมานะครับ เป็นรถตู้เป็นกรุ๊ปทัวร์เขาจะเหมามาแล้วก็รถเขาจะมาจอดที่นี่นะครับนักท่องเที่ยวก็เดินไปนะครับเดินไปวัดพระแก้วเดินไปท่าพระจันทร์เดินไปท่ามหาราชท่าเตียนวัดโพอะไรพวกนี้นะครับ รถจะจอดอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ
นี่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับซ้ายมือท่านผู้ชม
ตอนเรียนผมก็ได้ เข้ามาอยู่นะครับมาทัศนศึกษา
สมัยเรียนก็ได้มาทัศนศึกษา นะครับอันนี้ก็เป็นโรงละครแห่งชาติ
รถก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายซ้ายมือก็เป็นโรงละครแห่งชาตินะครับ รถก็จะเลี้ยว ขวาลอดสะพานพระปิ่นเกล้านะครับตรงข้างหน้านี่นะฮะ เนี่ยรถ ก็จะเลี้ยวขวาเข้า ถนน พระอาทิตย์ข้างบนก็คือเป็นสะพานพระปิ่นเกล้านะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ถนนพระอาทิตย์นะครับ ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับเป็นทางเข้าท่าเรือพระอาทิตย์นะครับ ก็จะมีทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงที่ข้างๆสวนป้อมในพระสุเมรุนะครับตรงนี้ก็เข้าได้ เดินอ้อมไปนิดนึง นี่ก็คือ ป้อมพระสุเมรุนะครับ เข้าสู่ถนนพระสุเมรุนะครับ
ถนนพระสุเมรุแล้วนะครับ
ซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นพิพิธ บางลำพูนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์แสดงประวัติต่างๆของบางลำพูนะครับ สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับ
โรงเรียนวัดสังเวช
ขณะนี้เราจะมาถึงย่านบางลำพูแล้วนะครับ สี่แยกข้างหน้าก็คือแยกบางลำพูนะครับ เลี้ยวซ้ายก็คือจะเข้าสู่ถนนสามเสนนะครับ ตรงไปบางโพไปเกียรติกายได้นะครับ ไปนนทบุรีนะครับ เส้นนี้นะครับ ถนนสามเสน ช่วงนี้นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติก็จะพักย่านบางลำพูเยอะนะครับ เพราะว่ามันใกล้กับถนนข้าวสารนะครับ ช่วงเย็นเขาก็จะไปเดินถนนข้าวสารกันครับ แต่ที่พักเขาจะพักออกมาห่างๆครับ มันก็จะถูกกว่าใกล้ๆนะครับ แต่ย่านนี้พวกนักท่องเที่ยวเขาก็จะพักกันเยอะ ขณะนี้เราเดินทางมาถึงแยกบางขุนพรหมนะครับ ข้างบนก็คือเป็นทางข้าม สะพานพระราม 8 นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือซ้ายมือนะก็คือเป็นแบงค์ชาตินะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกบางขุนพรหมนะครับ เทเวศร์ แบงค์ชาตินะครับ
แบงค์ชาติ อยู่บางขุนพรหม
ถนนสามเสนนี้ก็มีรถเมล์ผ่าน หลายสายนะครับ ตรงไปทางนนทบุรีได้นะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังนะจะมารีวิวสายต่างๆนะครับ สาย64
เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวสาย64ให้คุณผู้ชมได้ชม
ขณะนี้เราเดินทางมาถึง สี่แยกเทเวศร์นะครับ นี่รถก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปสู่ต้นทางนะครับ มันก็จะมาสุดทางตรงที่ สี่แยกเทเวศร์นี้นะครับ ตรงไปก็คือสามารถที่จะไปเกียรติกายไปรัฐสภาได้นะครับ ไปบางโพได้ไปนนทบุรีได้นะครับ สี่แยกเทเวศร์นะครับ รถก็จะมา สุดสายบริเวณนี้นะครับ ถ้าใครนั่งที่ใกล้ๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ลุกลงจากคันนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นต่ออีกคันหนึ่งได้นะครับ โดยใช้ตั๋วเดิมนะครับ ก็จะไม่เสียตังค์นะครับ นี่นะครับ สิ้นสุดป้ายรถเมล์ที่เทเวศร์นะครับ
seenothing ขอบคุณครับสำหรับการ Subscribe ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ วันนี้การเดินทางด้วยรถเมล์สาย 53 นะครับ รอบเมืองก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ